จ้าสวัสดีจ้าน้องๆทุกคน สวัสดีครับ <clears throat> ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดสวัสดีพี่แป้งเข้ามาเลย พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็ตามด้วย มาค่ะ <laughs> สมัยก่อนเราเรียน ครูก็จะเรียกชื่อใช่ไหม บุ๋มมาค่ะ นิวมาค่ะ ใครบ้างเข้ามา พิมพ์ชื่อเล่น แล้วก็ตามด้วยมาค่ะเข้ามา <laughs> พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็ตามด้วยมาค่าเข้ามา สวัสดีพี่แป้งแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆเข้ามาด้วย เข้ามา สวัสดีพี่แป้งแล้วก็สวัสดี มาแล้ว <laughs> บุ๋มมาค่ะพิมพ์แล้วน้อยมด ใครอีกเข้ามาแล้วณัฐวัฒน์เข้ามายังดาม ณัฐวัฒน์ดามซันน่า มาค่ะมาค่ะมาครับโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเลยเหมือนสมัยก่อนเลยเหมือนเราเรียนสมัยก่อน นะ เจอพี่แป้งมาเรียนกับพี่แป้งทุกเช้า ไม่มีการขาดทุนแน่นอนมีแต่กำไร มีแต่กำไรกำไรชีวิตกำไรความสุขกำไรความรู้ ได้หมดเลย มาแล้วจ้าใครเนี่ยพิมพ์ชื่อเล่นด้วยนะ พี่แป้งไปอ่านย้อนหลังทุกคำที่พวกเราพิมพ์เข้ามา พี่แป้งไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยพี่แป้งจะไปอ่านแล้วก็จะยิ้มแล้วก็จะมีความสุข อย่างน้อยมีคนเข้ามาเรียน มีคนเข้ามาเรียนกับเรามีคนมารับความรู้มีคนมารับกำลังใจนะจากเรานะ มารอเพื่อนแป๊บหนึ่ง มีความผิดพลาดแล้วไม่แก้ไข จึงถือว่าความผิดพลาดที่แท้จริง อันนี้ขงจื้อบอก ดังนั้น ที่จริงพี่แป้งอยากจะบอกเลยว่าในโลกใบนี้มันไม่มีความผิดพลาดหรอก ในโลกใบนี้ไม่มีความล้มเหลว มีเพียงแค่เราทำไม่ถูกวิธี เราทำไม่ถูกวิธีเราไปไม่ถูกทาง แล้วเราจะแก้ยังไงก็ปรับทางทิศทางให้มันถูกต้อง ปรับวิธีการให้มันถูกต้อง ดังนั้น สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในโลกใบนี้นะ ไม่ใช่ความรู้นะพี่แป้งว่า สิ่งที่สำคัญสำหรับโลกใบนี้ก็คือได้รับคำแนะนำที่ดี ได้รับกำลังใจที่ดี แล้วมีแบบอย่างที่ดี เนี่ยมันจะทำให้เราไปถูกที่ถูกทาง ปีนี้สมัครก.พ.ได้เดือนไหน ปกติ ปีใหม่มาปุ๊บสำนักงานก.พ.จะประกาศแล้วเขาบอกว่าต้นเดือนมกราเขาจะแจ้งสถานที่สอบใช่ไหม พี่แป้งคาดว่าพอแจ้งสถานที่สอบแล้วเขาจะแจ้งกำหนดการสอบเลย เพราะปกติก.อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยวันที่8มกราเนี่ยรับสมัครแล้ว เขาประกาศประมาณวันที่3ที่4เนี่ยเปิดงานมาเนี่ยกำหนดการของปีที่แล้วก.อิเล็กทรอนิกส์เปิดรับสมัครประมาณวันที่8มกรา8มกราแล้วก.ปกติเปิดสอบปลายเดือนมกราเอ้ยต้นเดือนกุมภา3กุมภามั้ง แสดงว่าเดือนมกราเดือนกุมภานี่แหละเราได้สมัครแน่นอนเราได้สมัครแน่นอน แล้วข่าวของโควิดที่พี่ฟัง ก็มีแนวโน้มจะดีขึ้น ถ้าเราป้องกันตัวกันดีๆโน่นนี่นั่น แต่เราต้องรอดูเหตุการณ์ก่อนนะ เพราะรัฐบาลก็ประกาศให้ work from home อีกครั้งแล้ว เพื่อที่จะยุติโควิดรอบนี้ แต่สถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม พี่แป้งอยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคน อยู่ในเส้นทางอ่านหนังสือ อย่าหยุดจนกว่าจะได้บรรจุเป็นข้าราชการ ยิ่งเราพร้อมมากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะสอบผ่านยิ่งมากเท่านั้น พี่ไม่อยากให้ทุกคนหยุดอ่านหนังสือ แล้วเพจพี่ที่พี่อยู่ตอนนี้พี่ก็ไม่หยุดติว ไม่หยุดติวพี่ติวทุกวัน พี่มาให้กำลังใจทุกวัน เหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้เนี่ย มันไม่มีความผิดพลาด ในโลกใบนี้ความผิดพลาดไม่มี แค่ทำยังไม่ถูกวิธี นึกออกไหม แค่ทำยังไม่ถูกวิธี แล้วก็ไปไม่ถูกทาง ไม่ถูกเป้าหมาย เพราะยังขาดการแนะนำ ยังขาดการแนะนำ ยังขาดการให้กำลังใจ ดังนั้นถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วทำถูกวิธีไปถูกทาง ยังไงยังไงเราก็สำเร็จ ยังไงเราก็สำเร็จ เขายังบอกเลยว่าความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ล้มเหลวหลายๆครั้ง ประกอบกันเข้าก็เป็นความสำเร็จ ดังนั้น เราอย่าพูดคำว่าล้มเหลว เราอย่าพูดคำว่าผิดพลาด แค่เราทำยังไม่ถูกทาง แค่เราทำยังไม่ถูกวิธี หรือเราอาจจะยังไม่ได้รับคำแนะนำดีๆ หรืออะไรหลายๆอย่าง แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้หมด เราสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะ โอเคไหมอ่ะ มาเริ่มเรียนกันเลย เพราะว่าคนที่มาทีหลังก็ดูย้อนหลังได้ ที่พี่คุยเนี่ยก็คือรอคนที่เข้ามา ใครเข้ามาพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็บอกว่ามาค่ะนะ เหมือนเราเรียนเลย เหมือนเราอยู่ในห้องเรียน วันนี้จะสอน2ข้อ อ้าวแล้วข้อ 43 พี่ไปไหน <laughs> สลับข้อ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นตารางในเว็บไซต์ก.พ.เป็นตารางข้อสอบในเว็บไซต์ก.พ.ใครไปลองทำ แล้วในเว็บไซต์ก.พ.ก็มาดูเฉลยกัน ข้อ 43 ข้อ 43ในปี 2548 อัตราส่วนของการผลิตรถบรรทุกน้อยกว่า 5 ตัน ต่อรถบรรทุก 5-10 ตัน ต่อรถบรรทุกมากกว่า 10 ตัน มีค่าใกล้เคียง กับอัตราส่วนใดมากที่สุดนะข้อนี้เป็นข้อสอบแจกแต้มใช่ไหม เป็นอัตราส่วนอย่างเดียวอัตราส่วนธรรมดา แต่เราต้องรู้หลักอัตราส่วน อัตราส่วนเราห้ามสลับที่กันนะ เราห้ามสลับที่กันนะ เขาเขียนใครไว้ก่อนก็คนนั้นอยู่ก่อน อย่างตรงเนี้ยผลิตรถบรรทุกน้อยกว่า 5 ตันต่อ ตรงที่เขาเขียนว่าต่อนี่คือตัวนี้ รถบรรทุก 5-10 ตันต่อ ต่อเห็นไหม รถบรรทุกมากกว่า 10 ตัน มากกว่า 10 ตัน แล้วเขาดูข้อมูลในปีไหน ปี 48 เราต้องดูข้อมูลให้ตรงช่องด้วยเราก็มาดูปี 48 นี่คือปี 48 แล้วรถบรรทุกที่เขาต้องการรถบรรทุกน้อยกว่า 5 ตัน น้อยกว่า 5 ตันปี 48 คือตรงนี้ 5-10 ตันปี 48 ก็ตรงนี้ มากกว่า 10 ตันก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ทั้ง 3 อันเลย แล้วเขาเขียนปี 48 ไว้ไง แล้วในนี้เขาไม่มีปีไหนต่ออีก แสดงว่า ใช้ข้อมูลในปี 48 นะรถบรรทุกน้อยกว่า 5 ตัน น้อยกว่า 5 ตันในปี 48 ใช่ไหม ก็ 3728 นี่ แล้วก็ตัวต่อเอาไว้เหมือนเดิม รถบรรทุกน้อยกว่า 5 ตัน รถบรรทุก 5-10 ตัน 24 0 0แล้วรถบรรทุกมากกว่า10ตันนี่มากกว่า10ตันปี48 5 6 5 5เราหาออกมาได้ห้ามสลับที่กันโดยเด็ดขาด ห้ามสลับที่กันโดยเด็ดขาด อัตราส่วนหรือเศษส่วนห้ามสลับที่กันโดยเด็ดขาดนะดังนั้นเราก็ได้ออกมาแล้วแต่ตัวเลือกล่ะอ้าวตัวเลือกเป็นเลขตัวเดียว แสดงว่าเราต้องทำการ ให้ทำให้มันเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำใช่ไหมทำให้มันเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเบื้องต้นเรายุบก่อนเลยยุบตัวเลข ให้เหลือสัก2ตัวนะตรงนี้37ตัวนี้เป็นเลข2เลข2อยู่ในระหว่าง0ถึง4ใช่ไหม0ถึง4คงเดิม5ถึง9บวก1หลักการ37เราจะเอา2ตัวเราก็มาดูตัวนี้ตัวนี้เป็นเลข2อยู่0ถึง4คงเดิมคำว่าคงเดิมก็คือคง37ไว้ ปึ๊บนะ24ตรงนี้เป็นเลข0ก็คงเดิมเป็น24 57ตรงนี้เป็นเลข5ตั้งแต่5ถึง9 5ถึง9บวก1บวก1เข้าไปคือบวก1เข้าตรงนี้ก็ได้57ได้57พอได้57ปุ๊บจากที่เราดูในนี้ มาดูตัวเลือกมาดูตัวเลือกจากที่เราเห็นที่ใกล้เคียงที่สุด37นะก็เอา5มาหาร5หาร37เนี่ยจะได้ประมาณ7 5 7 35ใช่ไหมเอ๊ะ มันมีเลขอะไรอยู่เนี่ยที่ใกล้เลข7เป็นเลข8เป็นเลข8แล้วถ้ามันเป็นเลข8แล้วตรงนี้24ก็เลข5อ้าวเป๊ะเลยดังนั้นปรับตรงนี้อีกครั้ง37 37ใกล้เคียงกับเลขไหนมากที่สุดถ้าเราจะปรับ40ใช่ไหม40เพราะว่าเลข7มันอยู่ระหว่าง5ถึงตรงนี้เราปรับขึ้นได้24ต่อด้วย57ก็เป็น60นะเป็น60จากที่เราดูในตัวเลือกทีเนี้ยเราเห็นเลข8แล้ว ตรงนี้40หาร5หาร5ทุกตัว หาร5ทุกตัว ตัวนี้8ตัวนี้24ไม่ถึง5แต่นิดเดียวเราใส่เป็น5ได้เลยไหม5หาร25ได้5ได้12ได้12จากที่เราดูในตัวเลือก8 5 12ใกล้เคียงสุดไหม โจทย์ถามว่าอัตราส่วนไหนใกล้เคียงสุดดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบข้อ4เลยใกล้เคียงสุดใกล้เคียงสุดเพราะถ้าเราดูจากตัวอื่น เนี่ยเอาอะไรมาหารตรงนี้ได้ถ้าได้2ถ้าเอามาหารก็เท่าไหร่15 15 15แล้วก็ตรงนี้อะไร 10ถ้าเราเอาตัวอื่นมาหารแต่ที่เราเห็นชัดเจนมากที่สุดคือตัวนี้เราก็ได้คำตอบไป ถ้าโจทย์ออกมาแบบนี้คือแจกแต้มแล้วให้เรารู้เลยว่าเป็นอัตราส่วน ให้เรายึดหลักแค่อัตราส่วนเปลี่ยนที่กันไม่ได้เปลี่ยนที่กันไม่ได้แล้วเราหามาได้ตั้งหลักพันกว่าแต่เขาตอบหลักหนึ่งก็คือเราทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ คำว่าทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือหาอะไรก็ได้มาหารทุกตัวลงตัวต้องเป็นตัวเดียวกันนะเนี่ยเอา5 5 5หารตัวเดียวกันโอเคไปต่อ ข้อนี้ให้ลองทำ ข้อนี้ให้ลองทำ อ่านโจทย์ การผลิตรถยนต์โดยรวมในปี 2549 เพิ่มขึ้นจากปี 2548 ประมาณร้อยละเท่าไหร่อ้าวลองทำดูซิแล้วส่งคำตอบเข้ามา อ้าวเมื่อกี้มีคนส่งคำตอบเข้ามาแล้ว คือตอบข้อ 4 ใช่ไหม ทวง เรื่องเข้าสอบมค.หน่อยครับคือทวงยังไงเอ่ยเทพ การที่จะ วันที่ 23 มกราเนี่ยสำนักงานกพ.บอกว่าประมาณต้นเดือนมกรานี่แหละ เขาจะแจ้งสถานที่สอบแจ้งสถานที่สอบดังนั้นตอนนี้เราก็ดูทิศทาง ถ้าเป็นกฎเป็นหนังสือสั่งการที่มีหนังสือสั่งการมาแล้วหน่วยงานพวกพี่เนี่ย ก็คือข้าราชการไง ก็เหมือนกับว่าพยายาม work from home พยายามอย่าจัดกลุ่มจัดสอบจัดอะไรอย่างเงี้ย แต่สำนักงานกพ.เขากำหนดวันสอบไปแล้วแล้วเราดูสถานการณ์ว่า ไอ้วันที่ 23 เนี่ย สถานการณ์หลังจากปีใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงแต่เขาเลื่อนมาเป็นปีแล้วรอบเนี้ยพี่แป้ง มีความมั่นใจมากกว่า 50% ว่าเขาจะจัดสอบ โดยมีการตรวจ ATK โดยมีการตรวจ ATK แต่เราก็รอฟังข่าวก่อน รอฟังข่าวก่อนสำนักงานกพ.จะมาแจ้งในไม่ช้า ทำโจทย์แล้วก็ส่งคำตอบเข้ามา ข้อนี้ทำโจทย์แล้วก็ส่งคำตอบเข้ามา โอเค มีใครบ้างนี่แนนโชคดีมาเข้ามากันเรียบร้อย ลองทำโจทย์แล้วส่งคำตอบเข้ามา เดี๋ยวพี่แป้งจะเฉลย พี่แป้งจะเฉลย เดี๋ยวเฉลยเลยนะ การผลิตรถยนต์โดยรวมในปี 2549 เพิ่มขึ้นจากปี 2548 ประมาณร้อยละเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง มีร้อยละเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมีคำว่าเพิ่มขึ้นจาก เพิ่มขึ้นเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นข้อนี้เราจะใช้สูตรอะไร ข้อนี้เราจะใช้สูตรหาลบเทียบ ส่วนด้วยเทียบ แล้วมันมีคำว่าร้อยละ คูณร้อยละเข้าไปนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหากับเทียบคือตัวไหน หาคือสิ่งที่โจทย์ต้องการถาม หรือสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้ เทียบคือสิ่งที่โจทย์ต้องการเทียบ ส่วนใหญ่ตัวเทียบมันจะอยู่หลังจาก ของเพิ่มขึ้นจาก เทียบกับอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือการผลิตรถยนต์โดยรวมปี 49 เพิ่มขึ้นจากปี 48 จากปี 48 คือเทียบ แล้วไอ้โดยรวมปี 49 คือสิ่งที่ต้องการหา แล้วเขาถามเป็นร้อยละ เขาถามเป็นร้อยละ แล้วก็คูณร้อยเข้าไป ดังนั้นเราได้สูตรมาเรียบร้อย เราได้สูตรมาเรียบร้อย มีคนพิมพ์เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ส่งคำตอบเข้ามาได้เลย ถ้าใครได้ลองทำแล้ว แล้วการผลิตรถยนต์โดยรวมอยู่ตรงไหน การผลิตรถยนต์โดยรวมก็นี่เขารวมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ปี 49 กับปี 48 แล้วปี 49 เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการหาใช่ไหม หา ปี 49 เท่ากับเท่าไหร่ 597474 สิ่งที่โจทย์ต้องการเทียบ สิ่งที่โจทย์ต้องการเทียบคือปี 48 นะ 520335เราจะเอาเข้าไปแทนในสูตร เราจะเข้าไปแทนในสูตร เราจะทำการยุบ หลักการยุบเราต้องดูก่อนว่าหลักมันเท่ากันไหม 1 2 3 4 5 6 มี 6 หลัก 1 2 3 4 5 6 มี 6 หลัก เดี๋ยวเรายุบให้เหลือ 2 ตัว ยุบให้เหลือ 2 ตัว ถ้ายุบให้เหลือ 2 ตัวตรงนี้เราดูหลังเลขตัวที่เราต้องการ หลังเลข 9 เป็นเลข 7 เลข 7 อยู่ระหว่าง 5 ถึง 9 บวก 1 0 ถึง 4 คงเดิม เหมือนเดิมเราก็บวก 1 เข้าไป บวก 1 เข้าไป 59 บวกอีก 1 ได้ 60 5 5 2 ตัวนี้เป็นเลข 0 อยู่ระหว่าง 0 ถึง 4 คงเดิม คงเดิมคือคงเดิมเลขนี้ไว้ ก็ได้เท่ากับ 52 เสร็จแล้วเราก็แทนค่าในสูตรของเรา แทนค่าในสูตรของเราก็ 60 ลบ 52 ส่วนด้วย 52 คูณด้วย 100 อ้าว คำนวณออกมา สำคัญมากที่สุดคือเราต้องรู้ว่าอันไหนคือหา อันไหนคือเทียบ ถ้าเราไม่รู้เมื่อไหร่ ข้อมูลจะผิดทันที เพราะตัวส่วนมันจะต่าง ตัวส่วนมันจะต่าง ถ้าเราแยกไม่ออก ถ้าเราแยกไม่ออกนะ ตัวเนี้ยจะต่างไป ส่วนมันจะไม่ถูก ส่วนมันจะไม่ถูก ดังนั้นเราต้องจำดีๆ เราต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคืออะไร สิ่งที่โจทย์ต้องการเทียบคืออะไร คืออะไร เสร็จแล้วเขามีร้อยละไหม ถ้ามีร้อยละก็คูณร้อยละเข้าไป แล้วถ้ามันมีเพิ่มขึ้นหรือลดลง จำเลย ถ้ามันมีเพิ่มขึ้นหรือลดลงสูตรต้องมีการลบ ต้องมีการลบเกิดขึ้น ถ้ามันบอกว่าเพิ่มขึ้น หรือลดลง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร มากขึ้น น้อยลง หรืออะไรก็ตาม ถ้ามีหลักการเปรียบเทียบ มันจะมีเครื่องหมายลบ จะมีเครื่องหมายลบอยู่ในสูตร จะมีเครื่องหมายลบอยู่ในสูตร อย่าลืมคูณ100ด้วยนะ โชคดี อย่าลืมคูณ100ด้วย ได้ออกมาประมาณเท่าไหร่ ได้ออกมาประมาณ 15.3 เหมือนเดิม 15.3 มันเป็นทศนิยม แล้วในตัวเลือกไม่มีทศนิยม เราก็ตัวที่ใกล้เคียงก็คือ 15 ใช่ไหม เราก็ตอบ 15 โอเคไหม ได้เลย วันนี้2ข้อ ได้ความรู้คณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นไหม ได้ความรู้คณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นไหม วันนี้ก่อนจากกัน วันนี้ก่อนจากกัน ก็เหมือนเดิม พิมพ์คำนี้เข้ามา ฉันรักตัวเองแล้วจะทำให้ตัวเองสำเร็จ แล้วอย่าลืมนะ ข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขทุกอย่างเนี่ย ให้เริ่มที่ตัวเรา อย่าไปอยากเปลี่ยนสังคม อย่าไปอยากเปลี่ยนคนอื่น อย่าไปอยากเปลี่ยนโลก จงเปลี่ยนตัวเอง ถ้าตัวเองดี ตัวเองสำเร็จ ตัวเองมีคุณธรรม คุณภาพ คุณค่า นั่นน่ะส่งผลให้สังคมน่าอยู่ ส่งผลให้สังคมมีคุณภาพ โอเคไหม ดังนั้นเราอยากให้สังคมเป็นแบบไหน เราต้องทำที่ตัวเราก่อน เราอยากให้สังคมเป็นแบบไหน เราต้องเปลี่ยนที่เราก่อน โอ้ยอยากให้โลกน่าอยู่ อยากให้ประเทศน่าอยู่ อยากให้จังหวัดน่าอยู่ โน่นนี่นั่น แต่เรายังไม่เริ่มเปลี่ยนเราเลย ฉันรักตัวเอง แล้วจะทำตัวเองให้สำเร็จ เยี่ยม การได้เรียนรู้ในแต่ละวัน มันทำให้เราเก่งขึ้นในทุกๆวัน อย่าดูถูกความรู้เล็กๆน้อยๆ มาเรียนคณิตกับพี่วันละ2ชั่วโมง เอ้ยวันละ2ข้อ เราสังเกตสิ วันละ2ข้อตอนนี้พี่สอนเป็นวันที่140เราได้กี่ข้อเราได้200กว่าข้อแล้ว ทุกคนพิมพ์เข้ามาหมดเลย วันนี้เราก็แยกย้ายกันพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมพี่แป้งสอนทุกวันสอนทุกวันแล้วก็ประชาสัมพันธ์น้องๆกลุ่มปิดวันที่5เริ่มเรียนแล้วนะ วันที่5เริ่มเรียนแล้วอย่าลืมฝึกนอนเป็นเวลา ตื่นเป็นเวลาแล้ววันที่5เข้าเรียนกันเข้าเรียนกันสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ